ครับ สวัสดีครับ เมื่อวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ของเฮานะครับกับ หนุ่มพนักงาน โอ้เสาร์นี้ว่าสิเฮ็ดหยังกินนะครับ ตลาดก็บ่ได้ไปนะครับ แต่มีปลานิลอยู่ในตู้ตัวหนึงนะครับสิเราเฮ็ดหยังกิน แต่ก็คิดเมนูออกครับว่าสิเฮ็ดปลาราดพริกนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดปลาราดพริก แซ่บเช้าๆยามเช้าบรรยากาศเสาร์อาทิตย์ยามหยุดนะครับเนาะ ครับ เราไปติดตามติดชมกันเลยนะครับนะก็ช่องสบายสไตล์ NJ นะครับ ต่อไปเขาจะเป็นการเฮ็ดปลาราดพริก ให้กินนะครับครับ ขอเชิญรับชมได้ต่อไปเลยนะครับ
เอามือทำอย่างเงี้ย ปิดปิด <laughs> ปิดช่องอ่ะ เอามือเนี่ย
สบายดีครับ
พ่อครัววันนี้ทำอะไร
เฮ็ดปลาราดพริกครับ
แล้วนั่นทำอะไรน่ะ
ไหน พริก ตำพริกตำพริก ตำพริกครับ แกะกระเทียมหน่อยหนึ่งพริกสด
อันนั้นน่ะ
ปลาทอดครับกำลังสีทอดครับ อากาศช่วงนี้ฮ้อนฮ้อน เป็นไปได้ที่ไปหากินในน้ำดอกวะ มาไปหาจับมันดอก ตำพริกไว้ครับ ถาปลาสุกกัน เฮ็ดที่ละอย่างฮ้อนเฮ็ดพร้อมกันไปเลย ตัวสุกของท้องครับ มันหอยครับ ครับเดี๋ยว ได้ ผงนัวครับ โอ้ย เราไก่
โอเคเลย แซ่บแซ่บ
เขาคั่วครับ เนื้อออก
อืม โอ้ร้อนจังพ่อครัว ซีเบิง <coughs> ว่าย
อย่างไรเนี่ย
ใส่น้ำปลาเพิ่ม ลืมอะไรอีกอะ
ไม่ได้ลืมครับเตรียมไว้แล้ว
อะไร
ใบมะกรูดครับใส่ละหอม เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับเอาเด็ดกากใส่แล้ว กิน พอใส่มันหอมเลยกินมันหอมหน่อยหนึงเด็ดไป อันนี้มันสีได้นั่น นี่ใบอันนี้เราใส่ไปเลยนะครับ คือว่าได้รสชาติเขาโอเคแล้ว
มาชิมให้กล้องดูหน่อยสิ จับไม่ทัน
โอเคครับเราใส่ไปเลยครับ คือใส่ให้มันหยอกเลยสิ แล้วพอที่ใส่ตอนกลางใบใบโหระพามันสิบ่หยอก ปิดแก๊สเลย ตักราดเลยครับ เห็นไหมครับมันสีออกมัน
พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลย
นี่ครับเสร็จปลาราดพริกครับ ผัดในเฮ็ดง่ายๆครับ การกิน แต่บางคนก็เป็นเฮ็ดเฮ็ดพริกแกงนะครับเนาะ เป็นพริกแกงพริกแกงเผ็ด เฮ็ดปลาราดพริกแต่ของผมมันเป็นพริกสดบ่ได้ เช้าตื่นสวยบ่ได้ไปตลาดครับเอาพริกสดนี่ครับ ถึงใจดีแซ่บครับนี่เสร็จแล้วครับปลาราดพริกครับปลานิลครับ
เออถ่ายรูปกันเร็ว
น่าจั่วครับแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยว